One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีกรกฎวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกรกฎทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นภาพรวมมากๆเลย อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ ไม่รู้จะได้ยินเสียงฝนหรือเปล่านะ อัดไปฝนตกไปด้วยนะอะมาราศีกรกฎเดี๋ยวดูดวงให้กับคนโสดก่อนค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่นะคะ ประจำเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะสำหรับคนโสดแบบมีคนคุยมาดูความสัมพันธ์กับคนคุยกันก่อนเลยนะคะ ความสัมพันธ์กับคนคุยของราศีกรกฎนะในเดือนมิถุนายนค่ะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าต้องชัดเจนจีบแบบชัดเจนทำอะไรแบบชัดเจน เป็นความสัมพันธ์แบบจีบกันนะคะเป็นความสัมพันธ์แบบจีบแล้วก็รู้สึกว่าเขาคนนั้นมีความสำคัญกับคุณมากๆคุณรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณมากๆรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเป็นคนสำคัญส่วนอีกคนนึงไม่รู้ว่าเป็นคนที่ถูกจีบหรือเปล่าจะค่อนข้างนิ่งๆเฉยๆนะคะอีกคนนึงให้ความสำคัญมากอีกคนนึงจีบแต่อีกคนคือนิ่งเฉยมันก็เลยรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกเสียใจรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะเขาจะชอบเราหรือเปล่านะแต่โดยรวมแล้วก็รอดูค่ะว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะทำยังไงต่อไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วราศีกรกฎเองอาจจะเป็นคนที่จีบหรือเป็นคนที่ถูกจีบก็เป็นไปได้ด้วยนะคะความสัมพันธ์เป็นประมาณนี้สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะงั้นมาดูกันต่อค่ะว่าแล้วคนโสดสนิทล่ะความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะสำหรับราศีกรกฎไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า สำหรับราศีกรกฎที่โสดสนิทถ้าคุณอยากเจอความรักคุณต้องจีบค่ะดูเหมือนว่าราศีกรกฎต้องจีบทั้งนั้นเลยต้องลุยต้องชัดเจนความสัมพันธ์เป็นแบบเพื่อนค่ะเขาหรือเธอคนนั้นอาจไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณหรือถ้าจะมีคนมาจีบราศีกรกฎแปลว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะเดือนนี้เออค่อนข้างอึดอัดนิดนึงเพราะว่าเป็นเพื่อนบอกไม่ถูกเดี๋ยวก็รู้สึกขาดความรักเดี๋ยวก็รู้สึกเหมือนจีบบอกไม่ถูกกำลังสับสนนะคะแล้วก็รู้สึกแค่ว่าตัวเองเป็นคนสำคัญเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคล้ายกับคนมีคนคุยเลยนะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยค่ะราศีกรกฎช่วงนี้ถ้าอยากมีคนคุยนะสำหรับคนโสดต้องจีบหรือถูกจีบค่ะช่วงนี้อาจเป็นแบบนี้และมีสับสนเล็กน้อยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายประมาณนี้นะเดือนมิถุนายนอาจจะสับสนหน่อยนะราศีกรกฎเรื่องความรักสำหรับคนโสดงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ในเดือนมิถุนายนเนี่ยสำหรับราศีกรกฎเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าราศีกรกฎคะมีแนวโน้มนะคะว่า คนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่แสดงความจริงใจสูง แสดงถึงความจริงใจ คุณรู้สึกได้ถึงความจริงใจ แต่บางครั้งคุณก็รู้สึกอึดอัดเกี่ยวกับตัวเขาหรือเธอคนนั้น หรือเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมีอะไรที่มันไม่ดูเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเขาอึดอัดเล็กน้อยนั่นเอง แต่มัน มันเป็นลักษณะที่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยเจอกันแล้ว แล้วกลับมาเจอกันใหม่ หรืออาจจะเป็นเพื่อนที่ห่างหายกันไปตั้งแต่เด็กๆ แล้วกลับมาวนเจอกันใหม่ แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ เพื่อนธรรมดาหรือว่าจะมาแนวไหนนะ อะไรแบบนี้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นลักษณะแบบนี้ หรืออาจจะไปถึงแฟนเก่าก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบห่างหายไปจากชีวิตนานมากๆ แล้วกลับเข้ามา เออ แล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าสรุปมาจีบหรือว่ามาเป็นเพื่อน อารมณ์ประมาณนี้ มีความทรงจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วก็อาจจะนะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเราอะประมาณ สิบ ปี แต่ถ้าไม่ใช่อายุมากกว่า อาจจะหมายถึงอาชีพก็เป็นไปได้ด้วย หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดในในราศีเมษ ถ้าเป็นอาชีพก็จะเป็นอาชีพราชการ ตำรวจทหารนักปกครอง อ่า เช่น นายกเทศบาล <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นนักปกครอง อบต สส อะไรก็ตามที่ต้องปกครองคน ตำรวจทหาร อะไรพวกนี้ก็ได้ เกี่ยวกับการปกครอง แต่ถ้าไม่ใช่ทั้งหมดที่กล่าวมา อาจจะหมายถึงชาวต่างชาติก็เป็นไปได้ด้วยนะ ไพ่ใบนี้ อ่ะ งั้นมาดูกันต่อค่ะว่า แล้วไพ่จะแนะนำว่าคนโสดเนี่ย ในเดือนมิถุนายนเกี่ยวกับความรักราศีกรกฎควรทำอย่างไรบ้างนะคะ อ่า ไพ่บอกแบบนี้ ไพ่บอกว่าราศีกรกฎคะ คุณอาจจะรู้สึกผิดหวัง คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าความรักครั้งเนี้ยจะสำเร็จหรือไม่ ให้คุณรอดูก่อนนะ ราศีกรกฎคุณรอดูก่อน คุณใช้คำพูดที่ดีค่อยๆศึกษากันไป ตัวคุณเองเป็นคนที่มีคุณค่าอยู่แล้ว คุณมีพร้อมที่จะเป็นภรรยาใครสักคน คุณมีคุณสมบัติที่จะเป็นแฟนตัวจริง คุณมีคุณสมบัติที่จะเป็นพ่อบ้านที่ดี เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณมันจะถูกพัฒนาอย่างรวดเร็วไปเอง โดยที่คุณไม่ต้องพยายามนะคะ ราศีกรกฎ ถือว่าราศีกรกฎที่เป็นโสดเนี่ยค่อนข้างจะมีโชคดีๆในเดือนนี้นะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะถูกจีบหรือไปจีบใครด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นความรักกำลังพุ่งในเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ราศีกรกฎ สำหรับราศีกรกฎที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าราศีกรกฎที่มีคู่แล้วเนี่ยความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับ เอ่อ ความสัมพันธ์ก่อนเลยนะ ความสัมพันธ์ของราศีกรกฎกับคู่ของคุณนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณดีนะ จริงๆแล้วเพราะมี The Sun The Sun แปลว่าความสุข ความสนุกสนาน รู้สึกมีความสุขมากเลย เต็มร้อยอ่ะ เออ พลังงานแห่งความสุขความหวานเนี่ยอาจจะไม่มี แต่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขสนุกสนานนะเต็มร้อย แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณนะราศีกรกฎ ความสัมพันธ์พัฒนาแบบรวดเร็ว อาจจะข้ามขั้น เช่นเป็นคนคุยอยู่ ก็ข้ามมาเป็นแฟน เป็นแฟนอยู่ก็อาจจะย้ายบ้านมาอยู่ด้วยกัน คือความสัมพันธ์มันพัฒนาอีก step หนึ่งนะคะในเดือนมิถุนายน แต่ว่ามีคนหนึ่งค่ะที่ขี้งอนบ่อย ขี้งอนบ่อย อีกคนนึงต้องการจะคุยเยอะๆ คุยทั้งวัน แต่ว่าเวลาคุยกันแล้วความคิดเห็นมักจะไม่ตรงกัน ความคิดเห็นไม่เหมือนกันเลย ขัดแย้งกันเรื่องความคิดเห็น แต่เวลาอยู่ด้วยกันมีความสุข เพราะฉะนั้นนะ ไม่ต้องไปพูดเยอะ พูดแล้วมันเห็นด้วยไม่ตรงกันนะ เอาความสุขอย่างเดียวพอนะคะ อ่ะ มาประมาณนี้นะคะสำหรับราศีกรกฎในเดือนมิถุนายน งั้นมาดูกันต่อค่ะว่าแล้วความรู้สึกอะเจาะลึกเรื่องความรู้สึกเลยดีกว่า ว่าคู่ของราศีกรกฎเนี่ยเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้าง ไพ่บอกแบบนี้ค่ะสำหรับคู่ของราศีกรกฎเขารู้สึกว่ากรกฎอะมีความจริงใจความรักความบริสุทธิ์ใจเขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันคือความรักที่แท้จริงอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์มันคือความรักแท้แน่นอน แล้วแถมยังมีนี่ไพ่ใบนี้อีกสองใบนี่คือคูณสองนะเป็นไพ่ดีๆที่บอกบอกว่าทัศนคติหรือความคิดต่างๆเขารู้สึกว่า ราศีกรกฎเป็นผู้นำเขาได้พาเขาไปสู่สิ่งดีๆได้หรือความรักครั้งนี้มันจะต้องดีแน่ๆเลยแล้วแถมมี The Lover แปลว่าเขารู้สึกได้ถึงความรักอบอุ่นมากๆเขารู้สึกได้ถึงความหวานเขากำลังตกหลุมรักไม่รู้คบกันมานานเท่าไหร่แต่เดือนมิถุนายนน่ะคู่ของราศีกรกฎอ่ะเขาจะรู้สึกเหมือนตกหลุมรักคุณอีกครั้งหวานอีกครั้งเขารู้สึกแบบนี้ซึ่งพลังงานอาจจะสลับกันนะอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีกรกฎเองก็เป็นไปได้แล้วก็คู่ของราศีกรกฎรู้สึกชอบที่ได้คุยกันเยอะๆคุยกันบ่อยๆแต่บางครั้งราศีกรกฎคะคู่ของคุณรู้สึกว่าคุณน่ะอารมณ์ขึ้นง่ายแล้วก็ลงง่ายอารมณ์คุณอาจจะเหวี่ยงไปสักหน่อยนึงหรือไม่นะ ตัวคู่ของราศีกรกฎเองอาจจะเป็นคืออารมณ์เหวี่ยงบ่อยนั่นเองอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงประมาณนี้นะแค่นี้เองติดเรื่องเดียวอย่างอื่นคือดีหมดงั้นมาดีงั้นมาดูต่อนะคะว่าแล้วราศีกรกฎเองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีกรกฎคะตัวคุณเองรู้สึก รู้สึกหึงหวงห่วง หึงไปหมดนะคะรู้สึกว่ากลัวจะมีใครมาแย่งไปกลัวว่าจะมีความรักที่ไม่ดีเข้ามา กลัวไปหมดแล้วก็ไม่ค่อยพอใจบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับคนรักหรือระแวงระแวดระวังแต่ไม่ยอมพูดออกมาเอ่อทำให้คุณน่ะอารมณ์หงุดหงิดนะคะคุณน่ะอาจจะโกหกราศีกรกฎอาจจะโกหกแฟนเองนะเพราะว่ามันมีไพ่สองใบนี้ไม่น่าไม่ดีเท่าไหร่ไพ่ใบนี้แปลว่าโกหกปิ้นป้อนกระล่อนหรือมีกิ๊กมีชู้เป็นได้ตั้งแต่เล็กๆน้อยๆแต่พอมันมาประกบกับใบนี้คุณจะรู้สึกว่า คุณนะราศีกรกฎอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณนะมีคนอื่นหรือเปล่า แล้วก็หึงมากเป็นพิเศษแล้วก็มีความหงุดหงิดด้วยแต่ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับแฟนของคุณนะราศีกรกฎแปลว่าคุณเองที่คิดหรือรู้สึกหรือเป็นเองแล้วมันทำให้คุณหงุดหงิดอืมคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่า คุณก็เลยหงุดหงิดแล้วคุณก็รู้สึกอยากพักความสัมพันธ์ เวลาที่แฟนของคุณหงุดหงิดใส่คุณนะราศีกรกฎคุณอยากพักความสัมพันธ์มากเลยเพราะว่าคุณระแวงเขาอยู่คุณก็เลยคิดว่าเขามีคนอื่นอารมณ์ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นไปเคลียร์กันดีๆเพราะจริงๆแล้วอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งเขายังมีความสุขกับคุณอยู่เลยเขาไม่ได้มีคนอื่นนะแต่คุณนะคิดหรือไม่ตัวคุณเองก็อาจจะมีมีสองประเด็นอะบ้านแตกอีกแล้วหมอดูทำบ้านแตกงั้นมาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีกรกฎที่มีคู่แล้วเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้นะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะราศีกรกฎคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณคือคนสำคัญที่สุดนี่คือไพ่ The Star คุณคือคนสำคัญที่สุดสำหรับเขาหรือเธอคนนั้นแม้คุณจะชอบอ่อยหรือโปรยเสน่ห์หรือคู่ของคุณอาจจะชอบโปรยเสน่ห์หรือมีเสน่ห์โดยที่เขาไม่รู้ตัวยังไงก็ตามคุณไม่ต้องกลัวเลยแค่คุณยืนยันว่าคุณรักเธอมากๆหรือรักเขาคนนั้นมากๆเพราะไพ่อัศวินมันขึ้นแค่นี้เองอย่างอื่นที่คุณกังวลมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วความสัมพันธ์ของคุณน่ะให้โอกาสกันอีกสักครั้งแล้วมันจะดีเองนะไม่รู้ว่าว่ามีคนผิดไหมในในเรื่องนี้แต่ไพ่แนะนำให้ให้โอกาสในความสัมพันธ์แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะทั้งสองฝ่ายนะขอบคุณมากค่ะสำหรับราศีกรกฎและชาวสองขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณมากๆนะที่ช่วยดูกัน